สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องป้าท้ายบ้านนะวันนี้เรามาทำบวชชีกล้วยอีกแล้วนะคะ ป้า ป้าถูกใจนะคะบวชชีกล้วยเมื่อวานนี้บวชน้อยเกินไปนะวันนี้เราบวชอีกแล้วนะคะไปดูวิธีทำนะ นี่นะนึ่งให้มันสุกต้มให้มันสุกก่อนนะคะพี่ ต้มต้มต้ม มันจะไม่ฝาด มันจะได้เหนียวด้วย ใช่ นี่นะคะตี นี่นะคะ เราต้มกล้วยแบบนี้นะคะ นี่ ป้าอยากทานนะต้มกล้วยไว้แล้วเราก็จะเอาไว้ บดชีกล้วยตอนเย็นนะ เขาบอกอะบดชีกล้วยกินค้างคืน ก็จะอร่อยนะคะตี ก็จะมาล้างนะ
ค่อยเยอะค่อยน่ะค่อยไหลออก มันไปแล้วมันไปแล้วค่อยไปค่อยเบิ่งนะก็
น็อกน้ำเย็น
นะก็ประดับ เห็นแล้วโอ้เขาก็ว่าอยู่ก็เห็นก็พาเห็น
บางคนชอบกินกล้วยนิ่มนะบางคนชอบกินกล้วยอ่า
นาที
มันกินเลยใช่ไหม
นะ อยากกินถั่วดำ
ถั่วดำมันไม่ใช่ใส่นี่มันใส่ด้วยกันไม่ได้มันคนละอย่าง
นึกว่าใส่ด้วยกัน แมนบอก ป้าไทยบ้าน
ถั่วดำก็ทำอีกอย่างนึง
ป้าไทยบ้านจัดเมนู ทาบัวลอย
บัวลอยเป็นไปแล้ว
กล้วยบดชีอะไรมาใส่เมื่อกี้นี่
ไม่ใช่บัวลอย
คืออะไร
มันลูกใหม่จะมาอีก
บัวผัน
ต้องไปถามเสือย่ามาใส่อีกวีนึงเหรอ
เออมันสามบีก็ใส่หมดเลย เพราะว่าเนี่ยกล้วยคุณยูโรก็จะสุกอีกแล้ว
เนี่ย
อืมอันนี้กล้วยซื้ออันนี้ กล้วยไหว้สองหวีแล้วก็กล้วยไม่ได้ไหว้หวีหนึ่ง ถ้าเราต้มแบบนี้ทั้งกาบเนี่ยคือเราใส่นะมันจะอร่อยกว่ามันยังไง เคล็ดลับจ้ะ
ยังไง พูดไม่เข้าใจ
ทำไมเราไม่แกะเราค่อยต้มทำไมเราต้องต้มกับใส่กาบ ใส่อันนี้มันนะต้มแบบนี้แล้วค่อยมาปาดนะ
อย่างนั้นก็ได้แต่มัน
เพราะ
มันจะกินอร่อยกว่ากันมันจะไม่ฝาด
อันนี้ไม่ฝาดใช่ไหมต้มแบบนี้อ๋อ
อืมอืม บางคนเขานึ่งนะเนี่ย
บอก เออ มันจะแค้นบอกมันจะแบบไม่อันนี้ไม่เละใช่ไหม
อืม อันนี้กล้วยมันสุกแล้ว
อืม
ใส่กะทิเล็ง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 แล้วก็ให้กะทิมัน
อืม
แตกนิดนิดก็กินได้แล้วเพราะเราต้มกล้วยสุกแล้ว
อืม อ๋อ
ที่พี่แอนก็ทำอ่ะที่กินไม่ได้อ่ะมันไม่ได้เป็นเพราะกล้วยอ่ะ
เป็นเพราะอะไร
เพราะแกต้มกล้วยในกะทิมันเลยฝาด
อ๋อมันฝาด
อืม อะไรนะอันนี้ให้งัว
ข้าวเจ้าข้าวเจ้านะป้าดา
ให้งัวได้ไหม ฮะ
ได้
พูดดังๆได้ค่ะก็ได้
อะไรว่าอะไร ได้ ได้ได้แต่ แต่รู้สึกว่าเหนื่อยกับวิ่งงัว
อืม
เหนื่อยวิ่งเมื่อกี้วิ่งตามหลังวัว
คอยบอกแล้วเมื่อกี้นี้ที่เอาหญ้าไปลงบ่อยก็ก็ยัง
อ้าวก็เห็น ก็เห็นว่ามันยังตังเงี้ยยังเงี้ยอยู่คิดว่าฝนจะไม่ตก
นั่นแหละ เอาปิดคลิปปิดก่อน ยังเลยเชื่อเหนื่อยยัง เอ้า
จ้าจ้าเดี๋ยวย่าถ่ายให้ดูนะ
อันนี้ก็มีใบเตยนะไปแต่บ้านทำขนมอะไรก็แล้วแต่ขาดใบเตยไม่ได้
ต้องปลูกใบเตยไว้หลังบ้าน
ใช่ปลูกรอบที่รอบแดนด้านหน้าก็มีนะโว้ยทำไมเป็นแบบนี้
โอ้กะทิแข็ง
โอ้กะทิมัน ไม่ใช่เราไม่ได้เจาะตรงนี้
อ๋อ อ๋อมันมีฝาด้านในอีก
อืม
ใช้แต่น้ำกะทิอย่างเดียวเลยบอก
ที่นี่เขากินอร่อยดีกันเนาะ เขาไม่มีชาวเกาะ แต่ป้าที่บ้านอยู่กรุงเทพป้าที่บ้านกินชาวเกาะให้สิ กินชาวเกาะชาวเกาะ อันนี้ก็อร่อยดีตอนตอนที่ป้าที่บ้านทำขนมอยู่ที่บ้านน่ะ มีมีทางอ่ะมีคนโทรศัพท์มาว่าจะให้ค่อยรีวิวให้เลยนะ แต่ค่อยยังไม่ได้พูดป้าที่บ้านอ่ะไปอยู่บ้านอ่ะไปถ่ายอะไรนะจะมีคนให้ป้าที่บ้านอ่ะไปรีวิวช่องอ่าร้านร้านร้านเขาอ่ะส่วนเสือเสือไม่ยอมไปป้าดา ไปรีวิวปลาเผาอ่ะ
อืม อืมก็ได้กินปลาเผาสิ
อืม ก็ใช่ไงเสือไม่ยอมพาไปไปได้ป้า ไป หม้อนะคะจี กะทิ พริกนี่นะ เนี่ย มันจะสับยาก
อืมป้าหนูส่องไกลๆ ส่องไกล อ๋อเอากะทิมาตั้งไฟโดยที่เราไม่ต้องใส่น้ำเลยเนาะ
ใช่เดี๋ยวก็
ใส่น้ำกะทิอย่างเดียว เอาน้ำกะทิกะทิอย่างเดียวนะคะใส่กับใบเตยนะคะเดี๋ยวมาลุ้นลุ้นว่าใส่อะไรบ้าง อ่ะคิดว่าไม่ใส่น้ำ
ไปไป ป้าที่บ้านอ่ะความจริงอ่ะป้าที่บ้านไม่ใช้ไอ้นี้หรอก ไอ้เนี่ย ป้าที่บ้านจะใช้น้ำตาลขาว
อ๋อน้ำตาลเม็ดขาว
ถ้าเป็นน้ำตาลทรายแดงอะน้ำมันก็จะแดง
แต่ค่อยชอบใช้น้ำตาลทรายแดง
มันจะทำให้ไอ้น้ำกะทิเรามันแดง
เออมันไม่ขาวบอก
อืม เอ๊ะมาไงไอ้เตานี้เนี่ย
ไม่รู้เขากระชนไปแล้วรอบหนึ่ง เพราะว่ากล้วยมันหวานอยู่แล้วนะไม่ต้องใส่เยอะ
แค่นี้นะคะ อ่ากะทิละลาย น้ำ แล้วก็ ขาดไม่ได้ นี่
หืม
นี่ขาดไม่ได้นะคะตี
ใส่เกลือลงไปเล็กน้อย
เกลือ แค่นี้ไม่ต้องเค็ม ทำห้ามให้กะทิแตก
คือคนไปสักแป๊บหนึ่งบอกหรือว่า
ใช่เพราะให้น้ำตาลมันละลายแค่นั้นเอง
อ๋อ คือไม่ได้ต้มให้สุก
ถ้ากะทิสุกอะมันจะลอยเป็นน้ำมัน
อ๋อมันจะเป็นน้ำมัน
อืมเคยเคยเห็นแกงกะทิไหมแกงเขียวหวานอะไรที่มันลอยแบบนั้น
เคยเคยเคย ที่เราทำน้ำมันกะทิ
นั่นแหละนั่นแหละไอ้นี่เหมือนกันถ้าเราเคี่ยวเคี่ยวนานๆนะมันจะลอยเป็นน้ำมันนะ
น้ำมันมะพร้าวเนี่ย
บางคนเคยเห็นนะอ่าไปไปใส่บาตรอะอะไรบวชฟักทองอะ เคี่ยวกะทิจนแบบเป็นมันเลยอะ
เป็นน้ำมันมะพร้าวเลยเนาะ
ใช่ อันนี้เราก็จะชิมนะว่า
หวานพอไหม
ใช่พอดีเลย แค่นี้เองไม่ได้ยากอะไรเลยนะ
พอกล้วยมันก็สุกแล้วนะ
แล้วก็ใส่กล้วยลงไปนะ
พอกล้วยมันก็สุกแล้วเนาะ
ใช่เดี๋ยว นี่ไงก็ใส่กล้วยลงแค่นี้เองนะ อืม
กล้วยมันก็สุกแล้วไง
เราทำน้ำกะทิมัน นี่
เออ
ง่ายไหมจ้า
ง่าย
ง่ายจะตาย บดฟักทองอะไรก็แล้วแต่ เรานึ่งฟักทองแล้วก็ทำชิ้นไว้เลย
ของก้อยก็ทำสูตรนี้แหละแต่ว่าก็จะต้มกะทิให้สุก
นี่แหละสุกแล้วถ้าต้มกะทิสุกปุ๊บมันจะไม่มันนะ
อืม อ๋อ
จริง นี่แค่นี้นะ
มันอยู่มันอยู่แต่ว่ามันไม่น่ากินเหมือนกะทิมันขาวๆอยู่
ใช่ เอ้ยมันถ้าเป็นถ้าเป็นน้ำตาลขาวนะสวยยิ่งกว่านี้อีก
มันจะไม่แดงเนาะ
นี่มันเออ อือหือ เขาไม่ชอบหวานกันเขากล้วยหวานเนี่ยอ่ะ สุกแล้วแค่นี้เอง
แค่นี้สุกแล้วกล้วยบวชชี
สุกแล้วนะ บวชชี บวชชีชีชีท้าลมหนาวท้าลมอะไรนะ ท้าบัวลอย สุกแล้วนะคะเดี๋ยวให้ย่าตักมาไปให้ ป้านะ
อืม
ป้ากับน้องน้ำมนต์นะคะ นี่นะคะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะสุก้แล้ว
โอ
พร้อมเสิร์ฟ